Three, two, one.
ยุทธภูมิคืนถิ่น คำนำ เรื่องเล่าขานแห่งความทรงจำเรื่องราวแห่งการระลึกนึกถึง อดีตชาติ แห่งวงวานในอดีตที่ได้เคยเกิดขึ้นมา และบทสรุปของชะตาในปัจจุบัน ฉบับนี้ทางผู้แต่งขอนำเสนอนิยายเรื่องสั้น กับการระลึกชาติภพอดีตของเขาและสิ่งที่เขาได้พบเจอ กับนวนิยายสั้นเรื่องยุทธภูมิคืนถิ่น ผู้แต่งทัพ เทวพัฒน์สำนักพิมพ์ เรือนเทวา ยุทธภูมิคืนถิ่น ตอนที่ 1 หลังจากที่เรื่องราวต่างๆ ได้ผ่านพ้นมาหลายปีกับการรำลึกถึงอดีตชาติชีวิตที่เริ่มเข้าสู่การปฏิบัติ ก็ได้ทำให้เรานั้นได้ก้าวข้ามมาสู่อีกภพวาระหนึ่งกับการที่เราต้องมีหน้าที่ให้ต้องทำก่อนนั้นตัวเรา ยังไม่กระจ่างแจ้งสักเท่าใดกับสิ่งที่เราเป็นและมีจนมาช่วงปี 2560 ที่สิ่งต่างๆ มันชัดขึ้นกับวาระเวลาแห่งหน้าที่ที่ต้องกระทำณตรงนี้คือถิ่นเดิมแห่งขุนเขาช่องทางสู่อีกภพหนึ่งของมนเทพเทวาสายยานนาคราชถ้ำพระโพธิสัตว์เป็นชื่อถ้ำในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในเขตอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีว่ากันตามความเชื่อที่ได้สัมผัส สัตว์มากับตัวเองในถ้ำนี้มีองค์นาคราช ผู้ปกปักรักษาอยู่และท่านยังจำศีลภาวนาอยู่ที่นั่น ที่ตรงนี้มีนาคราชสีกายเขียวเข้มมรกตที่ได้พำนักอยู่ที่ตรงนี้ส่วนตัวเรานั้น ได้รับสัมผัสจากท่านที่สื่อมาทั้งทางความฝัน และในนิมิตสมาธิมันเป็นสื่อที่ยากจะอธิบายด้วยคำพูดออกมาให้ใครๆ ได้เข้าใจได้ง่ายๆ เริ่มแรกเดิมที่เมื่อเดือนตุลาคมปี 2560 เป็นการฝันในครั้งแรกกับการรับสื่อถึงที่นี่ในฝันครั้งนั้นเป็นช่วงหลังออกพรรษาได้1วันในฝันเราได้เดินทางไปเที่ยวถ้ำซึ่งภายในถ้ำจะมีส่วนเป็นห้องโถงกว้างและอีกฟากฝั่งหนึ่งจะเป็น เห็นเหมือนซุ้มประตูช่องทางเดินเราเดินเข้ามาในถ้ำจนถึงห้องโถงและเดินผ่านช่องประตูที่เกิดขึ้นมาจากหินงอกหินย้อยในฝันมันสวยงามมากจนเรานั้นหลงไหลกับสิ่งต่างๆในนั้นพอเดินเข้าไปเรื่อยยอๆก็เจอซอกหลืบและแก่งหินเป็นแท่งเรียงรายด้านข้างผนังถ้ำเราเดินลึกเข้าไปก็จะมีแท่งหินงอกหินย้อยที่เหมือนเสากลางค้ำยันพื้นถึงเพดานถ้ำณตรงจุดนี้เองในฝันเราได้พบกับท่านผู้หนึ่งที่แต่งตัวเหมือนคนโบราณนุ่งโจงสีเขียวเข้มประดับดิ้นทองทั้งตัวชุดสีเขียวมรกตสวมมงกุฎทองได้เดินออกมาจากหลืบหินตรงมาที่เราพอมาถึงเราอยู่ๆในฝันท่านก็จับมาที่ไหล่ทั้งสองของเราให้เรานั่งลงคุกเข่าต่อหน้าท่านเราเองตอนนั้นก็ยังงงๆกับสิ่งที่ท่านทำสักพักที่เรานั่งคุกเข่าอยู่นั้นท่านก็ยกมือขึ้นมาเหนือหัวเราแล้ววางมือลงมา เราในตอนนั้นรู้สึกเหมือนมีอะไรมาครอบที่หัวคล้ายๆการครอบด้วยเสียหรือหัวโขนอะไรประมาณนี้พอท่านทำการครอบวางลงมาเท่านั้นและสิ่งที่เราเห็นหัวของเราเองค่อยๆเปลี่ยนไปเริ่มมีหงอนอยื่นออกมาปากเริ่มยาวจนกลายเป็นหัวพญานาคสีเทาอมดำปนม่วงที่โยกย้ายสายสะบัดไปมาดวงตาสีแดงไฟและภาพนั้นมันช่างเป็นอะไรที่อธิบายยากจริงๆกับภาพหัวพญานาคที่สายสะบัดอยู่นั้นเป็นเวลาร่วมเกือบ15 นาทีแล้ว เราก็เริ่มได้สติ หลังจากที่ร่างท่านนั้นได้ถอยมือยกเอาสิ่งที่ครอบบนหัวเราออกมาเรามองเห็นในมือของท่านนั้นที่ท่านถืออยู่กลับเป็นเศียรนาชสีนิ้วเขียวเข้มมรกตใบหน้าเป็นสีทองแต่ใบหน้าสีทองนั้นกลับเหมือนเศียรปู่ฤาษีแต่บนหัวเศียรกลับเป็นหัวนาคราช หลังจากที่ท่านถอดออกจากหัวเราแล้วท่านก็ถือเศียรนั้นเอาไว้ในมือท่าน พร้อมกับยกเศียรนั้นมาตรงหน้าเราเรายกมือรับเอาไว้และท่านได้บอกกลับเราในฝันว่า เศียรนี้เราคืนให้กลับเจ้าผู้มาจุติในภพนี้เราจะรอให้เจ้ามาเยี่ยมหาเราที่ตรงนี้นะ พอพูดได้เท่านั้นเศียรที่วางอยู่บนมือของเราก็ค่อยๆหายไปพอเศียรหายไปร่างนั้น ก็บอกให้เราลุกขึ้นยืนจากนั้น ก็ได้ชี้มือบอกให้เราเดินตรงไปทางปากถ้ำเราก็ได้เดินไปตามทางที่ร่างนั้น ชี้บอกพอห่างมาสักระยะหนึ่งเราก็หันกลับไปมองตรงนั้น ก็ไม่พบกับร่างนั้นอีกเลยเราจึงตัดสินใจเดินออกมาทางปากถ้ำแต่ในหัวของเรากลับได้ยินเสียงตามหลัง ดังในหัวว่า ปู่รอเจ้านะรอเจ้ามารับและมาเยือนปู่ที่นี่ พอสิ้นเสียงนั้น เราเหมือนกลับวูบไปมารู้ตัวอีกทีคือเรานอนอยู่ที่ห้องนอนตัวเองแล้ว แต่ภาพและคำพูดต่างๆ ก็ยังคงติดจดจำในหัวของเราไม่ลืมเลือน เมื่อเรื่องราวมันมาจนถึงจุดที่ยากจะหลีกเลี่ยงเราจึงควรมีสติที่มั่นคง EP นี้ก็คงต้องขอจบลงตรงนี้ไว้พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ